สวัสดีเจ้านะเจ้า วันนี้คำหล้าปาแอ่วนะเจ้า ในช่วงของคำหล้าปากิ๋นจะปามาทำลาบเป็ดนะเจ้า อันนี้ก็เป๋นเป็ดนะเจ้า ตี้เฮาชำแหละออกมาแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาเนื้อมันออกเนาะ อันนี้ก็จะเป๋นเนื้อหนังมันนะเจ้า หนังมันเฮาจะเอาไปเจียวน้ำมัน แล้วก็ทำเป๋นหมี่นะเจ้า หมี่กรอบนะเจ้า ตรงนี้เฮาก็แจ๊ะหนังออกแล้ว เอาเนื้อออกแล้วนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นอะไหล่ของมัน เดี๋ยวเฮาจะไปต้มทำน้ำซุปนะเจ้า ตรงนี้ก็จะเป๋นเนื้อของมันในส่วนของหน้าอกแล้วก็ขานะเจ้า เฮาเอาเนื้อเน้นๆ เลยนะเจ้า แล้วเฮาจะเอาไปปั่นไปลาบนะเจ้า
ตอนนี้เราเอาเป็ดเรามาคั่วไฟอ่อนๆ นะคะ ก็มีการเจียวกระเทียมก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็เอาเนื้อเป็ดที่เราลาบลงไปผัดๆ ให้พอสุกนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาผสมเครื่องกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เนื้อเป็ดของเราที่ทำการคั่วน้ำมันนะคะ แล้วก็เอาหอมขาวหรือว่ากระเทียมนะคะ ไปเจียวนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยกลงมา ไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ เพราะว่าถ้าสุกมากแล้วเนื้อมันจะแข็งนะคะ ตอนนี้เราก็เติมพริกป่นลงไปตามใจชอบนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนิดนึงก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ใส่ผงปรุงรสลงไปนิดนึงนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ เกลือเราจะไม่ได้ใส่น้ำปลานะคะ เราจะใส่เกลือก่อนนะคะ เติมลงไปนิดนึง จากนั้นเราก็บรรเลงเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เสียงเพราะไหมคะ เหมือนระฆังวัด <laughs> หลังจากที่เราคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมแดงซอยลงไปนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ แล้วก็ใส่หอมด่วนหรือว่าสะระแหน่นะคะ ลงไปนิดนึง ตามด้วยมะนาวนะคะ มะนาวนี่เราก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบแบบเปรี้ยวแซ่บๆ ก็ใส่เยอะๆ นะคะ อันนี้ใส่เยอะเลยนะคะ เพราะว่าสวนเรามีเยอะนะคะ ก็ใส่ลงไปประมาณครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไม่พอก็เพิ่มได้นะคะ ค่อยๆ เติมนะคะ ถ้าเติมทีเดียวนี่แบบว่าเดี๋ยวถ้ามันโอเวอร์แล้วเราจะแก้ยากนะคะ <laughs> เอาละค่ะ หลังจากที่เราคนให้เข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่จานนะคะ ลาบเป็ดอีสานของเราวันนี้นะคะ แต่เป็นฝีมือของคนเหนือนะเจ้า ย้ายมาดูทางนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ของเราย้ายมาจากหม้อนะคะ <laughs> หม้อที่คนเมื่อกี้นะคะ ก็มาอยู่ในจานแล้วนะคะ เราก็โรยด้วยใบสะระแหน่ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดทอดกรอบนะคะ ตามใจชอบเลยนะคะ แล้วก็เทด้วยนี่เลยนะคะ เครื่องในของเรากับหนังเป็ดนะคะ เราก็เอาไปทอดกรอบๆ นะคะ แล้วก็เอามาโรยอย่างนี้นะคะ เป็นท็อปปิ้งได้เลยนะคะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วก็สำหรับคนที่มัก หรือว่าชอบนะคะ เปรี้ยวๆ หรือว่าแซ่บๆ นี่เลยนะคะ พริกทอด พร้อมรับประทานค่ะ ลาบเป็ดอีสานเจ้า มาแล้วจ้านะจ๊ะ ลาบเป็ดอีสานของเราน่ารับประทานมากนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยดีกว่า ฝีมือการทำลาบเป็ดอีสานของเรานะคะ ไม่น้อยหน้าใครทั้งนั้นนะคะ แซ่บมาก อร่อยมากนะคะ น้ำลายสอเลยนะคะ ติดใบสะระแหน่ไปนิดนึงนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ไปทำทานที่บ้านนะคะ เป็ดตัวหนึ่งถ้ากินทั้งบ้านนี่ก็เหลือนะคะ เพราะว่ามันไม่ต้องได้ทำเยอะนะคะ เพราะว่าเวลาลาบเนี้ยเราเอาไปคั่วนะคะ เนื้อเป็ดนี่มันก็จะฟูๆ เขาบอกว่าเนื้อเป็ดเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าเนื้อเป็ดเนี่ยนะคะ เวลาลาบเนี่ยเราจะใส่เกลือลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาบหรือว่าปั่นนะ ใส่เกลือลงไปมันจะทำให้เนื้อฟูนะคะ เวลาเรามาคนๆ เนี่ยเนื้อมันจะเยอะขึ้นนะคะ ลาบเป็ดหนึ่งตัวนี่กินทั้งบ้านเลยค่ะ เอาละค่ะนะคะ ต่อไปคำหล้าพาแอ่วพากินนะคะ จะพาไปกินไปแอ่วอาหารแปลกๆ ที่ไหน หรือว่าอาหารที่อร่อยที่ไหนนะคะ ก็ต้องรอติดตามกันตอนต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า